ยามพรากจากลา น้ำตาเอ่อรินหลั่งไหล คงเหลือเพียงรอยอาลัยภูมิใจที่ได้ทุ่มเท ยามพรากจากลา น้ำตาเอ่อรินหลั่งไหล คงเหลือเพียงรอยอาลัย ฝากไว้ในความทรงจำ
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานาน เพลงอีแซวหนุ่ม
หัวหน้าธงชัยอุบลแย้ม พัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นชาวอำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีโดยกำเนิด จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดช่องลม จังหวัดสุพรรณบุรี จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัย จังหวัดสุพรรณบุรี จบปกส.ต้น จากวิทยาลัยครูนครปฐม จบปริญญาตรี นิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง จบปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยนิวัฒนาเวสเทิร์น เริ่มเข้ารับราชการณกระทรวงพาณิชย์เมื่อปี 2524 รวมอายุราชการ 35 ปี หลังเกษียณจะพำนักอยู่ณจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดนนทบุรี กิจกรรมหลักหลังเกษียณ วิจัยตลาดหลักทรัพย์ หรือเล่นหุ้น เป็นที่ปรึกษากฎหมายธุรกิจ ท่องเที่ยวทั่ว AEC ทำการเกษตรแบบผสมผสาน
ยามค่ำ ตะวัน
เรียนจบกลับไปทำงาน ขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจรก่อนเขา เข้าป่าสิเราเข้าไปแบกฟืน พักผ่อน
หัวหน้าพูนทิพย์ อนันตมงคลชัย พัฒนาธุรกิจการค้า จังหวัดกาญจนบุรี เป็นชาวกรุงเทพมหานคร จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดประยุรวงศาวาส กรุงเทพมหานคร จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนปัญญาวรคุณ กรุงเทพมหานคร จบประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากพาณิชยการพระนคร จบปริญญาตรี นิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และรัฐศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ก่อนเข้ารับราชการได้ประกอบธุรกิจบริษัทส่งออกของครอบครัว 9 ปี และเข้ารับราชการณกระทรวงพาณิชย์ เมื่อปี 2532 รวมอายุราชการ 27 ปี หลังเกษียณจะพำนักอยู่ณกรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร และสมุทรปราการ กิจกรรมหลักหลังเกษียณ ท่องเที่ยวเชิงธรรมะ รับปรึกษาปัญหาชีวิต วงเล็บ หมอดู ประกอบธุรกิจร้านสต็อปดิ้ง และเปิดโรงเรียนสอนกวดวิชา
อยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจรก่อนเขา เข้าป่าสิเราเข้าไปแบกฟืน
โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล อย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา
หัวหน้าสุพรสมรูป พัฒนาธุรกิจการค้า จังหวัดอุทัยธานี เป็นชาวอำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านห้วยเสียด จังหวัดสุราษฎร์ธานี จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากกศน.สุราษฎร์ธานี จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนวัดสุวรรณรังสฤษฎิ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี จบปริญญาตรี เศรษฐศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง จบปริญญาโทเศรษฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยบาโรดา ประเทศอินเดีย ก่อนเข้ารับราชการเป็นลูกจ้างสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และเข้ารับราชการณกระทรวงพาณิชย์เมื่อปี 2531 รวมอายุราชการ 28 ปี หลังเกษียณจะพำนักอยู่ณกรุงเทพมหานคร สุราษฎร์ธานี และจังหวัดสงขลา กิจกรรมหลักหลังเกษียณ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และบ้านเช่า เป็นที่ปรึกษาด้านการวางแผนธุรกิจเพื่อสร้างฐานการแข่งขันทางการค้าสู่ AEC สำหรับผู้เกษียณท่านสุดท้าย เป็นสาว 2,000 ปี ที่มองโลกใบนี้มีแต่รอยยิ้ม ทุกนาทีจึงมีแต่ความบันเทิงอยู่ในหัวใจ และบอกกับตัวเองเสมอว่า ตายไม่กลัว กลัวแก่
ตายไม่กลัวกลัวแก่ชรา ที่ไหนมียารีบค้นเอามาตั้งตาคอยรอ ยาฉีดยากินกู้หนี้ยืมสินซื้อมันให้พอ โอ้ละนอ ขอเพียงอย่าแก่ไว
หัวหน้าสุดาวดีรัตนกุล พัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดราชบุรี เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนรวมมิตรวิทยา จังหวัดนครราชสีมา จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนมารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมา และจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากรุงเทพมหานคร จบปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตด้านบัญชีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และจบนิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เข้ารับราชการณกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ เมื่อปี 2523 รวมอายุราชการ 39 ปี หลังเกษียณจะพำนักอยู่ณกรุงเทพมหานคร กิจกรรมหลักหลังเกษียณท่องเที่ยวต่างประเทศทั่วโลก เสริมบุคลิกภาพและอารมณ์ ด้วยการเรียนลีลาศและเรียนร้องเพลงเพื่อการผ่อนคลาย
เหลือเพียงแต่รอยอาลัยไว้ต่างหน้า อนิจจาโอ้อกเราคงเศร้าหมอง นิราศร้างแม้ห่างกันตามคันลอง ยังเอ่อนองด้วยรอยอาบคราบน้ำตา หากแก่นสารความดียังมีบ้าง ฝากเป็นทางสร้างประกายในภายหน้า ที่ขุ่นข้องให้หมองเมินเนิ่นนานมา ยามอำลาอย่าขับใส อภัยกัน
ในโอกาสนี้ ขอขอบคุณในไมตรีจิตจากมวลมิ่งมิตร และสังคมรอบข้าง ตลอดจนเพื่อนร่วมทางทุกท่าน ที่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูล รวมทั้งแบ่งปันประสบการณ์ให้ก้าวเดินมาสู่จุดหมายปลายทางด้วยความราบรื่น วิถีราชการ แม้จะไม่ได้ทุกสิ่งตามที่คาดหวังไว้ แต่การที่ได้ทดแทนคุณแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจึงนับเป็นเกียรติศักดิ์อันสูงส่ง มิตรภาพที่บ่มเพาะได้เจริญงอกงามจนกลายเป็นสายใยแห่งความผูกพันอันแนบแน่น และเปี่ยมล้นไปด้วยคุณค่าเกินกว่าคำเสกสรรบรรยาย ภายใต้ฟ้าสีครามแห่งนี้บริบทชีวิตย่อมอยู่ในสัจธรรมเดียวกัน สุขทุกข์ชั่วดีความสมหวังความผิดหวังคละเคล้ากันไป ไม่มีเส้นทางไหนที่ราบรื่นขาวสะอาดบริสุทธิ์ หรือดำมืดมิดเลวร้ายไปเสียทั้งหมด บนเส้นทางราชการที่ยาวนานแสนไกล หากได้ก้าวล่วงให้กระเทือนแม้เพียงระคาย จะน้อมขออภัยมาณวันอำลานี้ แก่นสารความดีหากจะพึงมีบ้างขอฝากไว้เป็นรอยอาลัยให้จดจำเพื่อจารึกไว้ในห้วงคำนึงอันงดงามตราบนานเท่านานตลอดไป
เออ อันดีชั่วอยู่ในตัว สรรพสัตว์ คำพระตรัส เป็นปรัชญา อุทา หรณ์ ที่ผิดพลาดพลัง ไป ให้ราวร้อน อภัย ก่อนจากกัน นะ วัน ลา